สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับก็อยู่กับครูฟิลเหมือนเดิมนะครับกับวิชาคณิตศาสตร์เนาะบทที่สองแล้วใช่ไหมครับเราเรียนเรื่องเศษส่วนไปแล้วหลังจากนี้เราก็จะมาขึ้นเรื่องว่าโจทย์ปัญหาเศษส่วนบ้างนะครับเพราะว่าเราเรียนการบวกลบคูณหารเศษส่วนไปเรียบร้อยแล้วหากนักเรียนจะสามารถนำความรู้ที่เรียนมาบวกลบคูณหารเนี่ยไปประยุกต์ใช้ได้หรือไม่เนาะเราก็ต้องมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาเศษส่วนนั่นเองอ่ะ เรามาดูก่อนโจทย์ปัญหาวันนี้ก็จะเป็นโจทย์ปัญหาแบบพวกแบบยังง่ายๆอยู่เนาะเป็นการรวมกันบวกกันหรือว่าการคูณการหารแบบที่ยังไม่ซับซ้อนมากนะครับก็ลองไปดูกันเลยนะ การสมมติครูมีโจทย์แบบนี้สิ่งแรกที่นักเรียนต้องทำคืออ่านโจทย์ให้เข้าใจนะครับแล้วก็วิเคราะห์โจทย์ให้ออกว่า โจทย์อะมันถามอะไรและก็ต้องการอะไรโอเคไหมตอนแรกต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อนเนาะ อ่ะเขาอ่านโจทย์ให้เข้าใจนะครับไม่เข้าใจก็คือวาดภาพมันจะได้ประกอบการเข้าใจไปด้วยอ่ะเช่นโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าครูผสมน้ำหวานไว้ดื่มโดยมีส่วนผสมเป็นน้ำหวานเศษหนึ่งส่วนแปดลิตรผสมกับน้ำ เปล่าน้ำเฉยๆเนี่ยสองเศษหนึ่งส่วนห้าลิตรจากนั้นครูดื่มน้ำหวานที่ผสมไปแล้ว อ่ะครูดื่มไปเศษสามส่วนสี่ลิตรจะเหลือน้ำหวานที่ผสมอยู่แล้วเท่าใดโอเคไหมอ่ะสมมุติอ่ะเทียบจากแท่งหนึ่งเนี่ยเป็น อ่าน้ำหวาน หนึ่งถ้วย น้ำหวานที่ผสมแล้วถูกไหมครับ หลังจากนั้นเขาบอกว่าเขาผสมสองอย่างลงไปในน้ำหวานคือผสมน้ำหวานเศษหนึ่งส่วนแปดลิตรอ่ะ น้ำหวานเศษหนึ่งส่วนแปดลิตรโอเคไหมอันนี้เป็นน้ำหวาน ที่เหลือล่ะผสมกับน้ำใช่ไหมครับสองเศษหนึ่งส่วนห้าลิตรโอเคไหมอันนี้เป็นน้ำเฉยๆอ่ะผสมไปสองส่วนถูกไหมครับสมมติอันนี้คือแท่งทั้งหวานทั้งหมดถ้าครูจะหาว่าน้ำหวานที่ผสมแล้วเนี่ย อ่ามันเป็นเท่าไรก็คือก็คือแท่งนี้ทั้งหมดใช่ไหมครับนี่คือ น้ำหวานที่ผสมแล้วถูกไหม อ่าคือคือน้ำ หวาน ที่ผสมแล้ว ครูหาได้ไงครูหานะได้โดยการเอาจำนวนนี้สองจำนวนนี้มาบวกกันถูกไหมครับมันก็จะได้แท่งนี้ทั้งหมดออกมาถูกไหมเอ่ยอ่ะหลังจากนั้นเขาบอกว่าครูดื่มน้ำไปแล้วแสดงว่าครู ต้องดื่มน้ำไปแสดงว่าไอ้แท่งเนี้ยต้องลดลงถูกไหมครับเราก็เอาจำนวนทั้งหมดเนี่ยดื่มน้ำไปเศษสามส่วนสี่ลิตรก็ไปลบออกเอาสามส่วนสี่ลิตรไปลบออกทั้งหมดนี้เนาะแล้วก็จะเหลือน้ำหวานที่ผสมอยู่เท่าใดโอเคไหมเราจับสองตัวนี้มาบวกกันหลังจากนั้นได้น้ำที่ทั้งหมดแล้วก็ดื่มออกไปก็คือเอาเศษสามส่วนสี่ไปลบแท่งนี้ก็จะได้คำตอบออกมาในข้อนี้นะครับอ่ะ มาลองทำกันเลยเนาะวิธีทำ นะครับโอเคไหมเขาบอกว่าครูผสมน้ำหวานเนาะ น้ำหวาน อ่ะโดยเป็นน้ำหวานเนาะ เป็นน้ำหวาน เป็นน้ำหวานเท่าไหร่ เศษหนึ่งส่วนแปดลิตร อ่ะเป็นผสมกับน้ำ อ่ะสองเศษหนึ่งส่วนห้าลิตร อ่ะแสดงว่าน้ำหวานทั้งหมดที่ครูผสมได้ก็คือจับสองตัวนี้มาบวกกัน โอเคไหม ดังนั้นน้ำหวาน ที่ผสมได้ ทั้งหมด ก็คือเอาสองอันนี้มาบวกกันก็คือเศษหนึ่งส่วนแปดบวกสองเศษหนึ่งส่วนห้า เห็นไหมซึ่งได้เท่ากับอ่ะก็เป็นสองใช่ไหมครับสองจำนวนคะสองก็บวกกับอันนี้เนาะข้างหน้าไม่มีก็เป็นสองบวกสองตัวสองเฉยๆคือตัวนี้นะครับข้างหน้าตัวนี้ไม่มีเนาะข้างหลังก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนแปดบวกกับเศษหนึ่งส่วนห้า เศษหนึ่งส่วนห้า โอเคไหมก็เศษส่วนกับเศษส่วนมาบวกกันนะครับอ่ะมาบวกกันเลยข้างหลังเนาะก็จะได้เป็นเท่ากับสองบวกกับเศษหนึ่งส่วนแปดคูณขึ้นคูณไขว้ไปเนาะ ห้าคูณหนึ่งได้ห้าโอเคไหม ห้าบวกกับแปดหนึ่งแปดโอเคไหมส่วนด้วยแปดห้าสี่สิบ วงเล็บไว้ซึ่งมันเท่ากับสองเศษ แปดบวกห้าเป็นสิบสามส่วนสี่สิบอันนี้คือน้ำทั้งหมด คือไอ้ก้อนสี่เหลี่ยมนี้ถูกไหมครับ ก้อนสี่เหลี่ยมนี้ อ่าคือสองเศษสิบสามส่วนสี่สิบอ่ะแล้วเขาบอกว่าครูดื่มน้ำไป ดื่มน้ำไอ้ตัวนี้ไปใช่ไหมครับ ครู ดื่ม น้ำ ไป เท่าไหร่เศษสามส่วนสี่ลิตร อ่า อันนี้หน่วยเป็นลิตรเนาะ เพราะว่ามีน้ำทั้งหมดกี่ลิตรก็คือมีสองเศษสิบสามส่วนสี่สิบลิตรครูดื่มน้ำไปสามส่วนสี่ลิตรดังนั้นจะเหลือน้ำก็คือเอาไอ้ตัวนี้ถูกไหมครับ ลบด้วยไอ้ตัวนี้นะครับมันก็ได้น้ำที่เหลือออกมานะ ดังนั้น จะเหลือน้ำหวาน อ่ะ สองเศษสิบสามส่วนสี่สิบลบกับเศษสามส่วนสี่เท่ากับ อ่ะสอง บวกกับ เศษสิบสามส่วนสี่สิบลบกับเศษสามส่วนสี่ เอ้ากูเขียนทำไมอย่างนั้นล่ะเศษสามส่วนสี่ อ่ะโอเคไหม อ่ะก็จะได้เท่ากับ สองบวกกับอ่ะเศษสิบสามส่วนสี่สิบทำส่วนให้เท่ากับสี่สิบนะเพราะว่าคอรนอของมันคือสี่สิบเนาะสี่ สี่สิบกับสี่คอนอคือสี่สิบดังนั้นก็เป็นสามคูณสิบกับสี่คูณสิบก็จะเป็นเศษสามสิบส่วนสี่สิบ อ่ะเห็นอย่างนี้นะครับอย่าสลับที่กันเด็ดขาดเนาะให้อันนี้ตัวนี้มันน้อยกว่าตัวนี้ดังนั้นก็ยืมเลขสองมาถูกไหมครับ ก็เท่ากับหนึ่งบวกกับ ไหมเศษสี่สิบส่วนสี่สิบ ถูกไหมบวกเศษสิบสามส่วนสี่สิบลบกับเศษสามสิบส่วนสี่สิบ อ่ะ ซึ่งได้ผลออกมาเท่ากับหนึ่ง สี่สิบบวกสิบสามเป็นห้าสิบสามลบสามสิบนั้นเป็นเศษยี่สิบสามส่วนสี่สิบดังนั้นเหลือน้ำทั้งหมดหนึ่งเศษยี่สิบสามส่วนสี่สิบถูกไหมครับก็ตอบเลย ตอบ อ่าเขาเขาถามอะไรก็ทวนจะเหลือน้ำหวานที่ผสมแล้วอ่า จะเหลือ น้ำหวาน ที่ ผสมแล้ว เท่าไหร่ หนึ่งเศษยี่สิบสามส่วนสี่สิบลิตร ถูกไหมครับนี่ก็อย่าลืมเขียนลิตรนะ โอเคไหมอันนี้คือข้อแรกขั้นแรกเลยอ่านโจทย์ให้เข้าใจวิเคราะห์โจทย์ให้ออกว่าโจทย์ถามอะไรแล้วเราต้องทำอะไร โอเคไหมหลังจากนั้นก็ลองมาวาดดูมาวาดภาพดูเพื่อที่จะจินตนาการภาพออกมากขึ้นหลังจากนั้นก็มาลองคำนวณดูแค่นี้เองเนาะ อ่ะมาลองดูอีกโจทย์บ้างโจทย์นี้เขาบอกว่าห้องน้ำรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากโอเคไหมห้องน้ำรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากอ่ะครูก็วาดรูปสี่เหลี่ยมก่อน ห้องน้ำอ่ะรูปแบบนี้ สี่เหลี่ยมมุมฉากอ่ะมันยังไม่มุมฉากขอวาดใหม่นะครับ อ่ะสี่เหลี่ยมมุมฉาก เขาบอกว่ากว้างสาม เศษสองส่วนหกเมตรโอเคไหมยาวสองเศษสองส่วนห้าเมตรอ่ะต้องการปูกระเบื้อง ด้วยผู้รับเหมาคิดราคาตารางเมตรละหนึ่งร้อยบาทต้องจ่ายเงินให้ผู้รับเหมาเท่าใด โอเคไหมครับอ่ะก่อนอื่นเลยใช่ไหมครับหนูต้องทราบพื้นที่ก่อนว่าพื้นที่เนี้ยมันเท่ากับกี่ตารางเมตรโดยการสูตรการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยม มุมฉากคือกว้างคูณยาวหนูก็จับสองเลขนี้คูณกัน คูณกันปุ๊บได้ออกมาค่าหนึ่งหลังจากนั้นก็มาดูว่ามันได้กี่ตารางเมตรถูกไหมครับ แล้วก็ผู้รับเหมาคิดตารางเมตรละหนึ่งร้อยหนูก็ได้กี่ตารางเมตรปุ๊บก็มาคูณกับหนึ่งร้อยก็จะได้คำตอบออกมาอ่ะโอเคไหมนี่คือวิธีคิดเนาะอ่ะวิธีทำบ้าง อ่ะเขาบอกว่า ห้องน้ำกว้าง กว้างเท่าไหร่นะ สามเศษสองส่วนหกเมตร ถูกไหมครับ ยาว เท่าไหร่สองเศษสองส่วนห้าเมตร อ่ะ ดังนั้นมีพื้นที่ก็จับสองอันนี้คูณกันใช่ไหมครับ กว้างคูณยาวเนาะดังนั้นห้องน้ำมีพื้นที่ พื้นที่อ่ะก็จะเป็นสามเศษสองส่วนหกคูณกับสองเศษสองส่วนห้าซึ่งมันเท่ากับทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนถูกไหมครับหก สาม สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบจึงเป็นยี่สิบส่วนหก ใช่ไหมครับคูณกับห้า สอง สิบ สิบสองเศษสิบสองส่วนห้า ตัดทอนได้ไหมได้ใช่ไหมครับหก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ ยี่สิบดังนั้นจึงเท่ากับกี่ตารางเมตรเอ่ยก็เหลือสี่คูณสองถูกไหมครับก็เป็นแปดตาราง เมตร โอเคไหมคูณกันหน่วยแล้วจะเป็นตารางถูกไหมครับถ้าเป็นพื้นที่เนาะ อ่ะดังนั้นแล้วเขาก็บอกว่า ผู้รับเหมาคิดตารางเมตรละหนึ่งร้อยอ่ะ ผู้รับเหมา คิด ตาราง เมตร ละ หนึ่งร้อยบาท อ่ะดังนั้นต้องจ่ายเงิน ให้ผู้รับเหมา เท่าไหร่เอ่ยก็คือเรามีแปดตารางเมตรถูกไหมครับก็คือแปดคูณหนึ่งร้อยซึ่งเท่ากับแปดร้อยบาท เท่านี้เองดังนั้นก็ตอบได้ใช่ไหมครับตอบ ตอบว่าอะไรเอ่ยต้องจ่ายเงินแปดร้อยบาท แปดร้อย บาท เท่านี้เองโอเคไหม เห็นโจทย์แบบนี้ปุ๊บอ่านโจทย์ให้เข้าใจไม่เข้าใจก็อ่านซ้ำอ่านซ้ำอ่านซ้ำให้มันเข้าใจให้ได้หลังจากนั้นก็ลองวาดภาพดู โอเคไหมครับกว้างเท่านี้ยาวเท่านี้ก็พื้นที่การหาคือกว้างคูณยาวแล้วก็มาดูว่ามีกี่ตารางเมตรได้แปดตารางเมตรออกมาปุ๊บ ก็เขาบอกว่าคิดตารางเมตรละหนึ่งร้อยบาทแล้วก็จับไปคูณกันก็จะได้ราคาเงินออกมาคือแปดร้อยบาท เท่านี้เองโอเคไหมครับ ขั้นตอนที่ยากที่สุดนะครับสำหรับการทำโจทย์ปัญหาคือวิเคราะห์โจทย์ว่าเราต้องทำอะไร โอเคไหมจับตัวไหนคูณตัวไหนนี่แหละคือสิ่งที่ยากที่สุดสำหรับทำโจทย์ปัญหาเนาะมันไม่มีอะไรนอกจาก ถ้านักเรียนทำไปเรื่อยๆนะครับโจทย์พวกนี้มันก็ง่ายใช่ไหมครับถ้าเราฝึกบ่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ